สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ หรือว่ารถบ้านมือสองนั่นเองนะครับ วันนี้มาส่งรถลูกค้านะครับ ให้ทันสามโมงนะครับ ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณแปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ อาบน้ำตื่นรีบขับรถนะครับ แล้วก็นำมาส่งลูกค้านะครับ วันนี้เลิกลูกค้าก็คือเก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้าเลิกนี่เก้าโมงวันนี้นะครับที่มาส่งนะครับก็เป็น Nissan Frontier นะครับ อ่าเป็นตัว ปี สองพันหก นะครับ เป็นเครื่อง วาย ดี สองห้า นะครับนะครับ ตัวนี้ยังเป็น Frontier อยู่นะครับ ไม่ใช่ Navara นะครับ อ่าคันนี้นะครับก็ปิดบัญชีรอเล่มนะลูกค้าก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเชื่อใจทางพวกผมนะครับ ก็คันนี้ยังไม่ได้ลงขายนะครับ นะครับ ลูกค้าถามมาพอดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าอ่า นำส่งลูกค้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับรถสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ส่งมอบลูกค้าเลยก็ได้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับนะครับสองพันห้าร้อย วิ่งดีมากนะครับ วิ่งดีมากแล้วก็ รถทรงนะครับ อ่าก็โอเคนะครับ สวยอยู่นะครับ จะเหมือนคล้ายๆกับทรงตัว ตัวที่เป็นนิสสันโฟของผมนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตาตะกแตนเขาเรียกตาถ้าฉายานะครับ ฉายาตั้งขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่นะวันนี้เราก็เดินทางนะครับ จากตำบลท่าพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาส่งรถลูกค้าที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ อันนี้ส่งฟรีนะครับ ก็วันนี้ก็ขับเจ้า Ford Ranger คันนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่งลูกค้านะครับ ใช้ไปด้วยนะครับนะครับ ใช้ไปด้วยไม่จอดนะครับ จอดจอดนานไม่ดีนะครับรถจอดนานลูกมงลูกหมากติดใต้นะครับ เสียงต่างๆนะครับ เราได้ขับเราได้รู้นะครับ ว่าจุดไหนบกพร่องนะครับนะครับ จุดไหนที่ต้องแก้นะครับทำให้ดีไปเลยนะครับ นี่ครับก็วิ่งอยู่นะครับ วิ่งดีนะครับ สบายสบายคันนี้นะครับ ตามที่ผมใช้งานก็ยังบอกนะครับว่า วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ พื้นที่นะครับ เขตถนนชุมชนถนนดีไม่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับ manual นะครับ ขับดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเขาแน่นมากนะครับ นะครับ Ford Ranger นี่ผมยอมเลยครับ เรื่องช่วงล่างนะครับ ดีอัตราเร่งก็ไม่ขี้เหร่ครับ ดีอยู่นะครับ อันนี้เล่มพร้อมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ นะครับใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบเก้านะครับ รีบอยู่นะครับ แต่ ก็ จะพยายามให้ทันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ ถึงบ้านลูกค้านะ ผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมอ่ะ ขอบคุณครับ นี่ครับก็ถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้ากำลังลองขับนะครับ ประส่งจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับนี่นิสสันคันนี้ไม่ได้ลงขายนะครับ ยังไม่ทันลงขายเป็นตัวเครื่อง วาย ดี นะครับ ครับมีอินเตอร์เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย อ่านี่ครับ นะครับก็ตอนนี้กำลังลองขับนะครับเดี๋ยวลองดูว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับกำลังเขียนสัญญาก็ท่านใดนะครับสนใจรถนะครับ ที่ต้องการให้จัดส่งในช่วงนี้นะครับก็จัดส่งให้ได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับหากไกลกว่านั้นนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับจัดส่งให้ได้เหมือนกันนะครับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ จัดส่งให้ได้นะครับจัดส่งจริงนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับก็มีการ มัดจำนะครับก่อนเดินนะครับ ครับคันนี้ก็ภายในนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับนี่นะครับเบาะหนัง สนใจก็สอบถามกันได้นะครับสนใจคันไหนนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ให้ชมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับภายในนะครับ สวยตามรถเก่านะครับอาจจะไม่สวยเท่ากับรถใหม่นะครับ แต่สวยในสภาพของเขาที่ดูแลมาดีนะครับมีอินเตอร์ด้วยตัวนี้ นี่ครับเครื่อง เครื่องยนต์ของเขา YD จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิ่งดีนะครับร้อยสามร้อยสี่สบายนะครับเดิมๆ ทุกอย่างกันความร้อนฟิล์มทุกอย่างเดิมนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวนี้กำลัง เขียนสัญญานะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยครับนะครับ สำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วต้องขอขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ